อันนี้เป็นสมุนไพรใบยอ
อ๋อใจดีด้วย
ใช่จ้ะ
ดีนะตอนนี้ก็เคยใช้อยู่ ยาดม ของใคร เออ
บ้านโล่งมากไม่มีอะไรขโมยเลย ฉี่ก่อนก็ได้ เฮ้ย เงินที่ได้ขายจาก คุณลุงคนนั้นหายไปไหนเนี่ย โทรศัพท์ด้วย อะไรวะ คุณ อยู่ไหมมีคนอยู่ไหมคุณ เฮ้ยคุณไม่มีใครอยู่จริงเหรอเนี่ยเอาโทรศัพท์กับเงินฉันขึ้นมาเหรอ เดี๋ยวขอถอดหมวกหน่อยนะจ๊ะพอดีมันร้อนนะจ๊ะ ร้อนมากเลยเนาะวันเนี้ย
แล้วตกลงมีอะไรคะ
อ๋อ นี่จ้ะ ยาหมองมีหลายรูปแบบเลยนะจ๊ะนี่ ตัวนี้พี่แนะนำเลยถ้ามีแมลงกัดต่อยโดนมดโดน อะไรอย่างเงี้ย สามารถทาได้เลยมาเดี๋ยวพี่ลองให้มันจะหายขึ้นในทันทีเลยนะขอมือหน่อยจ้ะ พลิกด้านนี้นะจ๊ะ อันนี้จ้ะนี่
โอ้
ถ้าหนู
ยโอ้ย พี่ทำไมมันแสบผิวจังเลยอะคะ
แสบป่ะจ๊ะเดี๋ยวงั้นพี่ให้อีกตัวหนึ่งจ้ะให้ลองดูอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ
พี่เอาอะไรมาขายหนูเนี่ยมันแสบผิวมากเลย
นี่ ก็ยาหมองยาลมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ยาหม่องพี่ใส่ลงไปอะนี่ถ้าหนูแพ้ขึ้นมาจะทำไงอะฮะพี่จะทำยังไง
เดี๋ยวพี่เอาอีกตัวหนึ่งให้นะจ๊ะ
ไม่ แล้วค่ะพี่ไม่แล้ว
เฮ้ย
ไม่เอาแล้วพี่ไปเลยค่ะพี่ไปเลยหนูไม่สนใจแล้วหนูกลัวแพ้
แต่อีกอันนึงก็ได้นะจ๊ะน้อง
ไม่ค่ะไม่ค่ะพี่ไปเลยถ้าหนูแพ้ขึ้นมาพี่จะรับผิดชอบไหมพี่ไปเลยไม่เอาแล้ว
แต่มันจะมีอีกหลาย
พี่ไป
พี่มันอีกหลายตัวนะคะ
ไม่ พี่พูดพี่ไปเลยหนูไม่เอาก็คือไม่เอาอะพี่เข้าใจไหม
อ๋อโอเคจ้ะ
ไปเลยพี่ ของอะไรไม่รู้แสบผิวชะมัดเลย
โอ้ย ไม่เอาก็ไม่เห็นจะต้องไล่กันขนาดนี้เลยแล้วก็พูดเสียงดัง ดีนะคนข้างบ้านไม่ได้ยินน่ะถ้าได้ยินนะอายเขาแย่เลยเนี่ย โอ้ย แล้วก็ทำมาเป็นแสบผิวโถ่เอ้ยลูกขนุนขี้กระแดะ ไปที่อื่นต่อก็ได้ เฮ้ย ร้อนก็ร้อน ยาดมยาลมยาหม่องไหมจ๊ะคุณจ๊ะเอายาดมยาลมยาหม่องไหมจ๊ะ
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
ลองดูก่อนจ้ะลองดูก่อนนี่ อันนี้เลยจ้ะนี่อันนี้ รุ่นใหม่จ้ะใช้ได้หมดเลยนะจ๊ะโลออนนะจ๊ะเป็นแบบลูกกลิ้งอันเนี้ยถูกมดตะนอยกัดถูกมดแดงกัดก็คือใช้ได้เลยนะจ๊ะนี่อันนี้เลยจ้ะ
พอดีว่าที่บ้านมีแล้วครับผม
มีแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่ครับผม
งั้นเอาอันนี้งั้นเอาอันนี้ อันนี้เลยจ้ะนี่สมุนไพรใบยอมีทั้งขวดเล็กแล้วก็ขวดใหญ่ขวดเล็ก
อันนี้เพิ่งซื้อเมื่อวานเองอันนี้
แล้วก็ขวดใหญ่ เพิ่งซื้ออีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่
งั้นเอานี้จ้ะ น้ำมันมะกอก นี่น้ำมันมะกอกสรรพคุณเนี่ยนะดีเลิศเลยบำรุงเส้นผมนี่ใช้บำรุงเส้นผม
ไม่เอาผมไม่เอาครับไม่เอาครับ
ไม่เอาเหรอคะ
ไม่เอาครับผม
โอเคจ้า โอ้ย อะไรเนี่ยยังขายไม่ได้สักขวดเลย โห มีตะลุงอยู่บ้าน ถ้าเราเอาของของเราไปขาย ลุงเขาน่าจะชอบของของเราแน่เลย สวัสดีจ้าลุง
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สนใจยาดมยาหม่องไหมจ๊ะ
ครับครับสนใจพอดีเวียนหัวอยู่ด้วยครับตอนนี้
โอ้นี่เดี๋ยวให้ดูเลยจ้ะ นี่จ้าอันนี้เป็น ยาหม่องสมุนไพร สกัดจากใบยอจ้ะ
อ๋อครับครับ
แต่ถ้าปวดหัวนะจ๊ะถ้าลุงปวดหัวนี่หนูแนะนำอันนี้เลยจ้ะเป็นพิมเสนแบบลูกกลิ้งอะจ้ะ อันเนี้ย
ไหนๆทดลองดูนะ
ได้เลยจ้ะได้เลยจ้ะลุงช่วยเปิดหน่อยนะจ๊ะ หอมไหมจ๊ะ
อืม
ถ้าตามขมับหัวอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกดีขึ้น
อืมนี่
ลุง
ราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้อ่ะจ๊ะอันนี้ราคา59ถ้าลุงซื้อตอนเนี้ยหนูให้ไปเลยจ้ะ50 บาท
โอเคครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
ไปเอาเงินเหรอจ๊ะ
ครับครับ
โอเคได้จ้ะได้จ้ะ ว่าเลยเชียวถ้ามาบ้านเนี้ยต้องได้แน่ๆ ลุงจ้าไม่ต้องรีบนะจ๊ะโอ้
ครับ
อุ้ย100หนูไม่มีเงินทอนนะจ๊ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเอาไปเลยครับ
โอ้โหจริงเหรอคะโอ้ย
ครับครับครับ
ขอบคุณมากเลยจ้ะนี่จ้ะ
อ่า
ถ้าปวดหัวก็คือทาได้เลยนะจ๊ะ
ครับครับครับโชคดีนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะลุงดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
ครับครับผมครับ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  ครับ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 
ได้ทั้งมือถือได้ทั้งเงิน คุ้มละ
ฮะ โทรศัพท์หายไปไหน โอ๊ยตรงนี้ก็ไม่มี เฮ้ยนึกว่าแม่ค้าขายยาหมองเมื่อกี้เอาไป ทำยังไงดีนี่ น่าจะเป็นแม่ค้าเมื่อกี้แหละ เอาไปแล้ว
สวัสดีจ้า ขอเข้ามาขายยาดมยาลมยาหม่องได้ไหมจ๊ะ
อ่ะเข้ามาก่อนได้เลยจ้ะเข้ามาก่อนได้เลยมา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 อยากได้อยู่พอดีเลย
นี่จ้า
มีอะไรบ้างน่ะ
นี่จ้ายาดมยาลมยาหม่อง
เอา
ครบจ้ะ
มา
อ่ะดูได้เลือกเลยได้เลยนะจ๊ะ
อืม แว่นอยู่ไหนเนี่ย มองไม่ค่อยเห็นเลยอันนี้ยามอง
ยาหม่องจ้ายาหม่อง ตัวนี้ดีขายดีตลอดใช่จ้ะเนี่ยเหลือกระปุกเดียวแล้วนะจ๊ะ
จำได้ใช้ดีเออ มีอะไรบ้าง ยาดม อืมเฮ้ย
อันนี้เป็นสมุนไพรใบยอ
อ๋อใช้ดีด้วย
ใช่จ้ะ
ใช้ดีนะตัวนี้ก็เคยใช้อยู่ ยาดม ของใคร เออ นี่
ใช้บ่อยเหรอจ๊ะ
ใช่
ดี นี่เห็นไหมอันนี้ก็เหลือกระปุกเดียวจ้ะ
อืม อันนี้ก็ใช้ดีนะ
ใช้ดียาลมจะเป็นลมแบบเหมือนวันนี้ใช่ไหมทำงานหนัก หน้ามืดกินยาลมเข้าไปช่วยได้เยอะ
โอ้มีหลายอันด้วยโอ้ย
ใช่จ้า
โอเคอ่ะเอากระปุกเล็กกระปุกเดียวพอ
โหเลือกตั้งนานเอากระปุกเล็กเองเหรอจ๊ะ
เออ ของใช้ดีแล้วขวดแค่เนี้ยมันใช้ได้นานไง
อ๋อ โอเคจ้ะ
ไม่ใช่ไปอาบทั้งตัวซะหน่อยเออเอา
โอ้ ก็จริงจ้ะแต่ตัวเนี้ยมันของแรนะจ๊ะใช้ดีมันก็จะแพงหน่อยกระปุกละ100จ้า
อ่ะให้ถือว่าค่าเดินเอาไป อืม
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
อืมอืม
ถ้าสนใจอีกอะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าฉันมาอีกนะ
โอเคโอเค เออดีเนาะมาบ่อยๆนะเผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรอุดหนุนบ้าง
โอ้ได้เลยจ้ะ
อืม
ขอบคุณมากนะจ๊ะ
จ้ะลืมอะไรวะ อืมลืมอะไรสักอย่าง นึกไม่ออก
จะว่าไปวันนี้ก็มีแต่ได้กับได้ หลังต่อไปจะได้อะไรอีกนะ อุ้ยบ้านนี้ประตูเปิดอยู่ มีคนอยู่พอดีเลยพี่คะพี่คะเอายาดมยาลมยาหม่องหน่อยไหมจ๊ะ นี่มีให้เลือกเยอะเลยจ้ะ
อืมมีหลายอย่างเลยเหรอ
มีหลายอย่างเลยจ้ะสนใจไหมจ๊ะ นี่
สนใจอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าตรงนี้มันร้อนอะเข้าไปนั่งในบ้านก่อนไหมคะ
โอ้ใจดีจังเลยนะคะขอบคุณค่ะ
เข้ามาเลยค่ะ นั่งนั่งข้างบนก็ได้จ้ะ
อ๋อขอบคุณจ้ะ
ไหน มีอะไรไหมคะบ้าง
นี่จ้ะ ยาดมยาลมแล้วก็ยาหม่องจ้ามีหลายแบบเลยนะจ๊ะ
ขอลองหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
อืม
เป็นไง
อ๋อ
สดชื่นใช่ไหมจ๊ะ
แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นสมุนไพรใบยอจ้ะสรรพคุณมันก็จะเป็นบรรเทาอาการแมลงกัดต่อยจ้ะ นี่ตอนนี้อันนี้ขายดีมากๆเลยจ้ะเนี่ยหนูไปทุกบ้านนะซื้อทุกบ้านเลยค่ะ
อืมถ้าเอาขวดเล็ก อย่างเดียวได้ไหมอ่ะ
ขวดเล็กอย่างเดียวมันก็ จะแพงหน่อยนะจ๊ะ แต่
อ๋อ
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ๋อได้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  ห้องน้ำอยู่ด้านนู้นเลยค่ะ
อ๋อโอเคจ้ะ เก็บของก่อนดีกว่าห้องน้ำอยู่ทางไหนนะจ๊ะ
ทางนู้นจ้ะทางนู้นจ้ะ เลี้ยวซ้ายเปิดไฟ
รบกวนหน่อยรบกวนหน่อยนะคะ
เลี้ยวซ้ายนะแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟด้านหน้าได้เลย
โห บ้านโล่งมากไม่มีอะไรขโมยเลย ฉี่ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร ถือว่ามาขายของอย่างเดียวก็ได้ มาแล้วค่ะ ตกลงพี่เอาวันไหนจ๊ะ
ตอนแรกว่าจะเอาแค่กระปุกเล็กแต่ คิดว่าน่าจะซื้อสัก3 อันเลยจ้ะ
โอ้
เอายกเซตเลย
เอายกเซตเลย
เท่าไหร่นะ3 อันนี้
3อันนี้ก็100จ้ะ
อืม
เออ140
อ๋อ140อ๋อโอเคโอเคแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ หนูใช้ดีอันเนี้ยบอกเลยค่ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ เนี่ยถ้าพี่โดนแมลงกัดต่อยน้ำร้อนลวกก็ยังใช้ได้นะคะเนี่ย
โอ้โอ้ดีมาก
มันช่วยอาการบรรเทาค่ะ
ดีมากเลยเดี๋ยวถ้าใช้ดีเดี๋ยว ทีหลังจะอุดหนุนอีกเนาะ
ได้เลย งั้นก็ ไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ขอบคุณมากนะจ๊ะที่อุดหนุนจ้า
จ้า ขายดีๆเนาะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
คุ้มเหมือนกันนะเนี่ย140ได้ตั้ง3 ขวด
พี่คนนี้นี่ใจดีใจดีซื้อเหมาเราไปตั้ง3 ขวดแน่ เก็บเงินแป๊บ เฮ้ย เฮ้ย เงินที่ได้ขายจาก คุณลุงคนนั้นหายไปไหนเนี่ย โทรศัพท์ด้วย อะไรวะ เฮ้ย หายไปไหนอะ โอ้ยมีแต่เหรียญ หายไปไหนเนี่ย หรือว่า ตอนนั้น ห้องน้ำอยู่ทางไหนนะจ๊ะ
ทางนู้นจ้ะทางนู้น เลี้ยวซ้ายเปิดไฟ
รบกวนหน่อยรบกวนหน่อยนะคะ
เลี้ยวซ้ายนะแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟด้านหน้าได้เลย มีอะไรบ้างวะเนี่ย เห็นเมื่อกี้โทรศัพท์2 เครื่อง iPhone นี่ก็ iPhone งั้นขายดีๆนะจ๊ะ
ค่ะ อุตส่าห์ซื้อหมอตั้ง3 อัน
คุ้มชะมัด ได้ของมา3 ขวด แถมได้โทรศัพท์2 เครื่อง ได้เงินมาอีก ส่วนเงินเมื่อกี้ที่จ่ายไป ก็เป็นเงินตัวเอง โง่
รู้แล้ว ต้องเป็นบ้านนั้นแน่ๆเลย หน่อย คุณ อยู่ไหมมีคนอยู่ไหมคุณเฮ้ย เฮ้ย คุณจะรัก คุณไม่มีใครอยู่จริงเหรอเนี่ยเอาโทรศัพท์กับเงินฉันขึ้นมาเหรอคุณ มีใครอยู่ไหมคะ ฝากไว้ก่อนเถอะคอยดูฉันจะแจ้งตำรวจแน่ เฮ้ย แจ้งตำรวจไม่ได้สิถ้าแจ้งตำรวจอะ เราก็โดนจับด้วยสิ หรือว่ามันจะเป็นเวรกรรมของเราวะที่เราไป ขโมยของคนอื่นก่อนอะ
ดีด้วย
ใช่จ้ะ
ที่ดีนะตัวนี้ก็เคยใช้อยู่ ยาดม ที่ของใคร เออ
ช่างมัน เฮ้ย มีแต่เสียกับเสีย วันนี้ไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง เสียลม